สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับใน ติดต่อมาทางเพจผมนะครับ บอกว่าอยากจะให้ผม ช่วย แนะนำวิธีวายสายนะครับ กระจกมองข้าง dmax นะครับ ผมก็เลย คิดว่า ได้ทำให้เพื่อนๆดูเวลาเกิดว่าหลายๆท่านอยากจะเปลี่ยนกระจกมองข้างจาก 05 06 07 ไปเป็น 08 ที่พับไฟฟ้าไฟเลี้ยวยาวอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าชุดสายไฟของ 06 05 06 07 กับ 08 มันต่างกันครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ถ้าผมมีเวลานะครับ ผมจะแนะนำวิธีวายสาย ของกระจกมองข้าง dmax ปี 08 11 พับ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ของ Isuzu Dragon นะครับ แล้วก็ของ Isuzu dmax ปี 02 ถึง 07 ที่พับมือนะครับ แล้วก็ Isuzu All New ตัวพับมือนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางในการปรับแต่งรถนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ เอาเป็นว่า ผมแนะนำวิธีวายสายกระจกไฟฟ้าของ dmax ปี 08 11 รุ่นไฟเลี้ยวยาวที่พับไฟฟ้าได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาไล่สายไฟกันก่อน นะครับ สองเส้นนี้ นะครับ ให้ดูพินนะครับ ให้ดูพินนะครับ สองเส้นนี้ นะครับ เป็นตัวพับกระจกนะครับ พับเข้าพับออก นะครับ สองเส้นนี้ นะครับ เส้นแรก เป็นไฟ AC 12 โวลต์นะครับ เส้นที่2เป็นลบ นะครับ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆจะต่อไฟเนี่ยครับ จะต้องเริ่มจากการ บวกลบตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลบ ของตัวปรับกระจกมองข้าง ปรับเนื้อกระจกตัวนี้ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นั้นหมายความว่าเส้นนี้มันมีเส้นเดียว เพื่อนๆจะต้อง เอาเนี่ยครับไปไว้ทั้งสองเส้นเป็นลบและอีกสองเส้นเนี่ยเป็นบวกเพราะว่าชุดปรับเนื้อกระจกมันจะมีทั้งหมด3เส้น เข้าใจนะครับ ผมทำให้ดูเป็นไกด์ไลน์นะครับ คราวนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับผมต่อ เห็นไหมครับ เราจะไปมองเรื่องชุดสายไฟ เพราะชุดสายไฟแต่ละชุดเนี่ย สียังไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ สีไม่เหมือนกันเลยให้เรานับพินเอา ตรงนี้ทำเสร็จแล้ว 2 เส้นนี้คือตัวพับกระจก พับซ้ายพับเข้าพับออกตัวกระจกนะครับ 2 เส้นนี้เห็นไหมครับ บวกและลบ เห็นไหมครับแล้วนี่ตัวปรับเนื้อกระจก เห็นไหมครับ ชุดนี้ 4 5 6เนี่ยครับเป็นตัวปรับเนื้อกระจกข้างซ้าย แล้วก็ต้องดึงลบมาอยู่ฝั่งนี้ด้วยเป็นตัวพับกระจกปรับกระจกข้างขวา ดูพินให้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พับก่อนนะครับ ดูนะครับ โอเคพับนะครับคราวนี้ผมเลื่อนตัวปรับเนื้อกระจกด้านซ้ายนะครับ ปรับขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ปรับลงนะครับ ปรับเข้าหาด้านขวาครับ ด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ดูพินนะครับ ลองเอาแนวทางในการวายสายของผมเนี่ยครับไปลองนั้นดูนะครับ เผื่อ ทำเองได้ไม่ต้องไปจ้างเขานะครับ แล้วก็ ทางด้านอิวสุดากอนเนี่ยครับผมก็ วายสายเสร็จแล้ว อิวสุปี 02 06 อิซูซุปี 02 07 ผมก็วายสายเสร็จแล้วแต่ไม่ได้เอาลงมาแล้วก็ All New dmax ตัวพับมือผมก็วายสายเสร็จแล้ว ไม่ได้เอาลงมานะครับผมจะพยายามทยอยลงคลิปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีสับ คลิปอะไรก็แล้วแต่ที่ลงไปเพื่อเปลี่ยนรสชาตินะครับ ลองดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวิธีวายสาย กระจกมองข้าง Isuzu dmax พับไฟฟ้าไฟเลี้ยวยาวปี 08-11 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ